ไงแก้แค้นแทนแม่ด้วย
ไปผิดทำร้ายเขา แล้วเขาเป็นหญิงด้วยขอโทษก่อน
ได้
เสด็จแม่ ถ้าเช่นนั้นเสด็จแม่รอตรงนี้ได้ไหมคะลูกหญิงจะเข้าไปจัดการให้เองไหมคะ
ทำให้สุดฝีมือนะที่แม่สอนเอาไว้อะลูกเนี่ย
อ๋อ ท่านใช่ไหมคือผู้ยิ่งใหญ่ทำไมคะเห็นเขาเป็นบ้านเล็ก
เดี๋ยวให้ลูกมาจัดการ เออ
ไม่ได้
เมืองน้อยท่านคิดจะรังแกลงคอท่านน่ะเป็นผู้ชาย
มากเลยนะคะใช่
เราน่ะเป็นผู้หญิงผู้หญิง
นี่นี่
เอา
น่ะเปรียบเสมือนเพศ
แม่มัน
ไม่
แม่
ลูกผู้ชาย
ขอโทษเขาล่ะ
ทำแบบนี้น่ะ
ที่ไงพ่อแม่
ไม่ได้
ไม่อายคนเขาบ้างหรือยังไงคะเป็น
ดีมาก ดี
วะ
ผู้ชายเนี่ย
มากเลย
ไม่ขอโทษเขา
มารังแกผู้หญิงพูดรู้เรื่องเลย
นะ ทำไมทำไมตัวยังไงวะ
ก็
ถ้าพูดดีๆแล้วไม่รู้เรื่อง
ขอโทษเขาเนี่ย
อย่างนี้นะมันต้องใช้กำลังไหมคะอย่างเงี้ยมันต้องตบตบ
ใช่แล้วมันต้องใช้กำลังเลย คนแบบนี้พูดไม่รู้เรื่องก็ต้องใช้กำลัง
สอนมาดีนะไหมคะ
อ่ะแน่นอนอยู่แล้วฉันเนี่ยสอนลูกมาดีไม่ได้อย่างฉัน
เออ อารมณ์เสีย หรือว่าเพื่อนอะไรพูดพูดจาไม่ดีหรือเปล่าจ๊ะ
คือ คนเนี้ยพูดไม่ดีเลย
ไปว่าเขาทำไมเนี่ย
แววเออฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ที่เขาบอกไปอยู่เนี่ย
ก็เขาพูดน่ะเขาพูดคนเดียวมึงไม่ว่าเขาบ้างอ่ะ
ถ้าเพื่อนพูดจาอะไรไม่ดีไปไม่ถูกไม่ต้องก็
เออแล้ว
ต้องขออภัยด้วยแล้วบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
แหวนมัยุรี
คือ
จริงๆเลยฮะนี่อะไรเนี่ยฮะแม่บอกแล้วนะว่าให้แก้แค้นแทนแม่แต่นี่อะไรเนี่ยไปคุยดีกับมันทำไมไอ้พวกนี้มันเป็นพวกศัตรูเนี่ยทำไมไม่ฟังแม่เลยแม่สอนกี่ครั้งกี่หนแล้วไอ้พวกศัตรูนี่อย่าไปอ่อนข้อต่อมันฮะนี่ต้องให้ถึงมือแม่ตลอดเลยนะ
ใช่ ใช่ จับได้จับได้
แม่อยู่ดีกับแม่นะแม่เนี่ยไม่ต้องพูดมากนะเดี๋ยวมือพิฆาตแม่เดี๋ยวแม่จะตบ
เฮ้ย
เป็นตัวอย่างเลยไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้
โอ้โห
เฮ้ย ไม่ได้มึงดันทำไม
ก็เข้าไปสิ
ไม่ได้อายเขา
มาขนาดนั้นแล้ว
ผม
ว้าว
คนน่ารักจังเลย
เออโอ้โอ้โอ้
เฮ้ย
แม่
มาขนาดนั้นแล้ว
นี่จะผลักกูทำไม
ไปเลยเข้าไปก่อน
ดีมากดีมากเอ้ย
เออคือว่าจริงๆแล้วโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 เบล
แม่ ใจเย็น
ฮะ
ฉันไม่ชอบเขาแล้วล่ะ
ทำไม
ฉันชอบเธอ
บ้า
เธอดันฉันบ่อยจัง
ฉันใช้สีข้าง
เออ
อืมขอบใจมากนะขอบใจมาก
คุณ
ไฟเข้าไฟเข้า
ทำไม ฝันทำหาเลยฝนตกขนาดนี้ เออมาวะ
อะไรฮะ
คุณคุณชื่ออะไรครับ
โอ้ยอยากรู้ชื่อเหรอ
ครับ
ฉันจะแนะนำตัวให้รู้จักนะ
ครับ
เดียนเองหนอสอ นางสาวแรม
ฮะ ชื่ออะไรนะ
เดียนเองหนอสอ นางสาวแรม
รูปร่างก็ดีทำไมชื่ออีแพมวะ
เฮ้ย ใช่หรือเปล่า
นี่
เขาบอกอ่ะ
คนบ้าอะไรชื่อแพม
ชื่อชื่ออะไร
ก็บอกแบมแบมแพมอ่ะ
เดือน แรม
คุณก็บอกในเดินแรมมันบอกแบมแบมแพม
อ่ะ
จริตจักร้านเขา
นี่นี่ใครเหรอเนี่ย
ทหารครับ
นึกว่าพาหมามาเดินเล่นน่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
คุณชื่อเดนแรม
เดินแรมแล้วแล้วแล้วคนนั้นชื่ออะไรคะเนี่ยโอ้ยโอ้
เฉลิมรัตน์ครับเฉลิมรัตน์
ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วฉันว่าชื่อเฉลิมรัตอะไรนะมันยา วไปอ่ะ
เอ้าไม่ให้ชื่อเฉลิมรัตน์แล้วจะให้ผมชื่ออะไรอ่ะ
ฉันขอเรียกสั้นๆได้ไหม
ว่าอะไรครับ
เหลิม
ฮะ เรียกผมสั้นๆว่าเหลิม
เหลิม
เอ๊ะทำไมชื่อผมมันยาวไปเหรอเนี่ย
ถ้าถ้าเหลิมยาวไปเรียกขวยก็ได้ครับเลย
เอ้ ย ไม่ต้องมา ยุ่งอะไรกันเหลิม
ฮะ
ผมตั้งใจมาขอผ่านทางครับ
จริงเหรอเออคุณคะถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจจะมาขอผ่านทางเอาเป็นว่าไอ้ลำพังฉันเองนะฉันฉันตัดสินใจคนเดียวไม่ได้เดี๋ยว
ขอบคุณนะครับ
อ้าว
ขอไปปรึกษากับน้องสาวก่อนนะ
ลูกน้องที่ไหนไอ้นี่เขาบอกมีลูกแล้ว
ลูก
ว้าย น้องสาว
ลูก
น้องสาว
เปิดท้องดู
ทำไมวะ
อะไรเปิดท้องไหนอย่า
คนมีลูกในท้องแตกรายงานทุกคนเนี่ย
จริงอ่ะ
จริงๆคนมีลูกในท้องแตกทุกคนนะ
มึงรู้ได้ไง
กูรู้สิ
ทำไมอ่ะ
เมียกูเนี่ยแตกขึ้นมาหูแล้วตอนนี้
โห
โอ้โห
กี่คนแล้วเนี่ย
ลูกสอง
ไม่ผัว
ไม่ใช่
คนเดียวผัวคนเดียว
ไม่ต้องยุ่ง
เดี๋ยวลาออกจากการเป็นเพื่อนพวกมึงแล้ว
เดี๋ยวฉันไปปรึกษาก่อนนะ
อ่า ได้ได้ได้
น้องสาวน้องสาว
เสด็จแม่
จ้าจ้า
เออเออลูก
ยังไงไปคะองค์หญิง
ไม่ยังไง
นี่ แม่น่ะไปคุยมาแล้ว
ทำไม
รู้ไหมว่าเขาเนี่ยมาขอผ่านทางแม่คุยกับเขานานเลยลูกจนแบบว่าเอาฟินมากเลยเขานิสัยดีมากก็กะว่าจะให้เขาผ่านทางไปแหละ
เออเออ โอ้โหดีได้ยังไงเพคะองค์หญิงไอ้เมื่อกี้ก็ไล่ปลุกไล่ป้ามามาไล่ฟันกันมาจะมาดีได้ยังไงมันก็ดีแค่ตอนนี้แหละเพคะองค์หญิง
เฮ้ยแต่ดีๆจริงๆแล้วเขาเป็นคนดี ให้เออเออ คือ ให้เขาผ่านไปเถอะ
โอ๊ยเสียงดังเหลือเกินออกจากวัดกูไป
เฮ้ยวัดมึงที่ไหนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่เหรอ
วัดมึงไม่มามาหลงอ่ะ
เออ เออให้เขาผ่านนะลูกนะ
ใจเย็นก่อนไปค่ะเสด็จแม่
อย่างนี้ก่อนนะคะ
ถ้าเสด็จแม่คิดว่าเขาเป็นคนดีไว้ใจได้ ก็แล้วแต่เสด็จแม่ก็แล้วกันไปค่ะแต่ว่าเสด็จแม่ต้องระวังตัวด้วยนะเพคะ
โอ้ เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงลูก
ดูให้ดีก่อนนะเพคะ
อ่าเขาเป็นคนดีลูกแม่ดูแล้วละ ดูท่าดูสิดูสิดูจากการยืนสิหน่วยก้านดีด้วยไม่ต้องห่วงนะลูกนะเพราะว่าแม่นะอุ้ยสแกนแล้วผ่านการพาเจอไลท์นะลูกนะแม่หล่อจริงๆเชียวอุ้ย
ครับ สรุป ว่าไงครับ
ฉัน ฉันไปปรึกษากับน้องสาวมาแล้ว
ครับผม
น้องสาวเนี่ยบอกกับฉันว่าให้ผ่านทางได้
ผ่านทางได้เอาแต่งั้นผ่านเลย
แต่มีข้อแม้
อะไรครับ
ก็ถ้าผ่านทางก็ต้องผ่านคนไปก่อนน่ะ
คน คนไหนฮะ
คนนี้
งั้นเดี๋ยวขอปรึกษาเพื่อนก่อนเลยปรึกษาเพื่อนแป๊บเดียว
เอาเพื่อนเหรอ
ตรงนี้
ไม่
เฮ้ยเฮ้ย
มือนี่โอ้ย
โอ้มึงกำสมิธเลย
จับข่วยตลอดเลย
จับตัวข่วย
ถึงว่าจับไปไม่มีแหวนเพชรเลย
ว่าเปลี่ยนชื่อซะไป
เฮ้ย
เดี๋ยว
ไปคุยมาแล้ว
เขาว่ายังไง
เขาบอกว่าถ้าจะผ่านเมืองต้องผ่านคนก่อน
ผ่านยังไงอ่ะ
ก็คือคนนู้นน่ะฝั่งนู้นน่ะไอชุดบานๆน่ะนะหัวหัวหยิกๆเนี่ย
อืม อีนั่นน่ะ
เป็นคนใช้
คนใจ
เออส่วนชุดสีแดงฟิตๆเนี่ย ชุดชุดฟิตชุดฟิต
เออ
อ่าเขาเรียกอะไรนะราชธิดาเป็นลูกสาว
ลูกลูก
นี่ลูกเหรอ
เออส่วนชุดสีทองเนี่ยเป็นแม่
แล้วไง
แบ่งเลยเขาสามเราสามให้ลงตัว
แน่นอน
คนใช้เนี่ยจะเป็นของใครไม่ได้
เพื่อนเอาไป
มึงเอาไป มึงอ่ะ
เออรูปร่างมันยังใช้ได้อยู่
ส่วนลูกเพื่อนเคลียร์ไป
ลูกเราเคลียร์
เออ
แล้วแม่
เอาแม่เดี๋ยวพ่อเคลียร์เอง
เฮ้ย เฮ้ยไม่เป็นไรกันเลยวะโอ้ย
เออ
ตะโกนทำไมหลวงพ่อตื่น
ปรึกษากันได้ไหมคะ
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อถ้าปรึกษาไม่ได้ก็มัดรวมแล้วโยนมาเลยค่ะ
อืม โอ้โหเป็นหมาเลย
ใครท้ากูไม่ได้เลยช่วงเนี้ย
เออ
อืม
แต่เพื่อน
ผมต้องการผ่านทาง
พร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมมากมาย
ถ้าคุณพร้อมแล้วแต่ฉันต้องบอกก่อนเลยนะ
ครับ
ว่าจะผ่านทางได้นี่เคยเห็นพนักงานบริษัทไหม
ยังไงฮะ
อ้าวก่อนเขาจะเข้าทำงานเนี่ยเขาจะต้องตอกบัตรก่อนค่ะ
ชีวิตเล่นลิเกอย่างเดียวไม่เคยทำงานโรงงานไม่รู้ว่าตอกบัตรเป็นไงอะ
ไม่ได้เข้าเมืองนี้ต้องผ่าน
อะไรมันต้องตอกยังไงอะ
อ้าวเขามีสามเวลานะคะฉันจะแนะนำให้ก็เช้าตอกที
อ่ะ
เที่ยงตอกที เย็นตอกทีถ้าทำโอทีนะก็ตอกกันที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 เลยค่ะ
มา ผมตอกไม่ได้หรอก
อ้าวทำไมล่ะคะ
แอคเลยแอคเลยแอคเลย
ผมไม่ถนัด
ไม่ถนัดเหรอ
เพื่อนผมถนัด
จริงเหรอ
ไอ้นี่ถนัดตอก
ครับ
ถนัดตอก
ตอกบัตรแตกมาหลายคนแล้วครับ
คนนี้ถนัดตอกแล้วเธอล่ะ
ไม่ถนัดครับยายส่งอย่างนี้นะ
ถนัดตำหรือเปล่า
ไอ้นี่ถนัดปั๊มครับ
เอาปั๊ม
สายสแกนครับ
ผมสแกนอย่างเดียวอ่ะ
อ๋อสแกนอย่างเดียว
ครับผม
คุณพร้อมแล้วใช่ไหม
พร้อมครับผม
ไปด้วยกันเลยค่ะ
ครับ
หวั่นใจ
เอาโทรศัพท์ไปด้วย
ว่าคงไม่แคล้ว
จัดไป
ไปแล้วเหลือ
ต้องโดนแน่แล้ว
เรารีบกลับมา
คืนนี้
เชิญครับ
ไปลูก
ไปจ้ะไปก่อน
โชคดีโชคดีนะ
แม่ไปก่อนนะ
ไปดูเสด็จแม่ก่อน
ไปดูเหรอไหมคะโอเค โอเค โอเคไหมคะ
ทำไม
วันนี้เป็นหวัด
เป็นหวัดทำไม
ไม่ได้กินนี่นี่เลย
โอ้เป็นหวัดโชคดีเลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อเขาทั้งสองพบกันอะไรจะเกิดขึ้นครับ
เมื่อ
เออแก่มาถูก
มึงดึง
ไปได้แล้ว
เมื่อมาพบนงยาว เกี่ยวข้าวอยู่กลางนาพี่ขอถามแก้วตาน้องจ้าเจ้าชื่อใด เกี่ยวข้าวด้วยคนหน้ามนรังเกียจไหมพี่เป็นหนุ่มบ้านไกลขอฝากใจจับจอง
ดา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 
พี่เป็นหนุ่มเมืองกรุงมาเยี่ยมทุ่งรวงทองเลยสอดสายสายตามองพี่ต้องเดินเอียงอายเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าป่าช้าเสียวใจ พี่เจ้าชู้บ้านไกลเกือบสิ้นใจเพราะนางเอ๋ย
ดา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  ดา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 
โดโดดิโดยิบหาย
เฮ้ย ไปทำอะไรเข้าอ่ะ
มึงมาโดโดเลยเนี่ย
หนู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 เทียบเคียร์ค่ะคุณนะ
เขาเทียบเออเขาเทียบคีย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น่ารักจังเลย
จริงเหรอ
จริง
อุ้ยบ้า อะอะไรพี่
เหมือนที่ติดอยู่ในก้อนสบู่เมื่อเช้า
อ๋อขนตาเหรอ
อ๋อหนูเอามา
ขนตา
หนูเอามาเอาสบู่มาสระผม
อ๋อชื่ออะไรอ่ะ
หนูละคะ
อ้าวกูคุยกับมึงกูถามใครอ่ะ
หนูว่า
มึง จ้า
มีชื่อว่า จิ๋มขมลมวิวค่ะ
จิ๋มขมลงวิว
ใช่
ชื่อคล้องกับผมเลย
คุณพี่ชื่ออะไร
ขวยหวานสถานประจินครับ
โอ้
สถานไกลด้วย
ปีหน้าผมกินยันนครนายก
โอ้โห
ครับผม
พี่เนี่ยทุกจังหวัดจริงๆเลยนะคะ
พอได้อยู่ครับจิมจิมครับ
ค่ะคุณควย
ชื่อเหมาะกันเนาะ
จิม
ควย
ทีนี่เขาเรียกหรือเขาด่ากูอ่ะ
<laughs> ก็ชื่อเรา
ก็ชื่อคุณควยไง
อ๋อ ถ้าไม่รังเกียจข่วยจะมาขอผ่านทางจิมได้ไหมครับ
อุ้ยควยจะมาผ่านจิม
ผ่านทาง
นั่นแหละผ่านทางของจิม
พูดได้หมด
ทางของจิมเนี่ยไม่ธรรมดาดานะคะ
ธรรมดาก็พอนะจิม
ดอสระอาดาค่ะ
มันเป็นทางยังไงครับจิม
ทางของจิมเป็นทางลูกหลังค่ะ
ลูกลางไหวไหมเนี่ยเออ แล้วลูกลางนี่ฝนตกด้วย
ขวย
นี่
ขวยขวยจะฝัดข้าวเหรอคะ
มันมีวิญญาณอยู่เยอะนะมัน
จิม
คะ
ข่วยอยากเห็นทางของจิมเหลือเกิน
หุย
ช่วยพาข่วยไปผ่านทางจิมนะครับ
ทางของจิ๋มเนี่ยจะมีหลุมใหญ่อยู่ด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมกบให้
จริงเหรอคะคุณขวยงั้นไปเลยค่ะ
จริงครับจิม ไปครับจิม
ค่อยๆเดินนะคะ
ครับ
หลุมใหญ่ด้วยนะคะ ไปเถอะค่ะ
เฮ้
เฮ้ย
ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันจับข่วยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
จับตัวคุย
เนี่ย
ยังไม่โดนข่วยเลย
เอาโดนอะไรวะเนี่ย
ยังไม่โดนตัวคุณข่วยเลย
เดี๋ยวมึงก็โดนนี่จริง
เฮ้ย
รู้จักกูน้อยไป
เราทิ้งเพื่อนคนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวกูจะลำโยยศพะโลกับอีจิม มึงเจอกูแน่